สืบสันดาน มีละครสืบสันดานซีรีส์สืบสันดานมันมาถ่ายที่นี่ก็เลยตามมาดูซิว่าห้องอาหารหรือโรงแรมหรือว่า ตรงเนี้ยสองพันล้านนะเจ้าของมันก็บอกว่ารวยมหาศาลเลยนะเนี่ยคอนโดนั่นเจ้าของมันเนี่ยตึกนั้นและร้านอาหารมันชื่ออะไรก็ไม่รู้กูก็ไม่รู้หรอกเดินมัวเดินอะไรเธอ
เดอะมา
เดินตรงนี้สิโง่ยืนสกายเลยกลัวจะโดนสาดน้ำเลยยังไง
เดอะมาเซลค่ะ
เดินอะไร
เดอะมาเซลค่ะ
เดินมาแซวแปลว่าอะไรเป็นห้องอาหารฝรั่งเศสหรือว่าอิตาลี
ใช่ ฝรั่งเศส
อ่ะเสิร์ฟสิจะเจอเสิร์ฟหิวจะตายแล้วโอ้โห เจ้าของมันรวยมันจองหองมันบอกว่าฉันมาถึงบอกว่ายังไม่ได้เวลาเปิดเปิดหกโมงนะคะฉันแบบหิวข้าวขับจากกรุงเทพมาหิวจะตายอยู่แล้วนี่ชุดอะไรเธอ
แผนไข่มุกค่ะ
อุ้ยอีไข่มุก
ใช่ค่ะ
อีนางเนี่ยสารเลวนะคะมาเป็นลูกจ้างเขานะคะเสร็จแล้วไว้ทันไรเลยนะคะเอาเจ้าสัวเป็นผัวค่ะยกมรดกให้หมดเลยนะคะคุณผู้ชมเออนี่เหรอแผนอีไข่มุกเหรอ
ใช่ค่ะ
ชุดนี้เท่าไหร่เธอ
ห้าร้อยห้าสิบค่ะ
มีแค่ต้มยำกับข้าวนี่เหรอ
มีต้มยำปีกไก่ทอดค่ะใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้ด้วย ก็ไม่แพงนะเพราะว่าลงทุนได้สองพันล้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อยู่ที่เขาใหญ่ชื่ออะไรตรงเนี้ยห้างอะไร
ใช่ อ่า
โรงแรมอะไร
โตเดอะเขาใหญ่ค่ะ
เดอชาโตเขาใหญ่เปิดมานานนี่ยังหล่อน
ยี่สิบ
แล้วเธอจะเอาเมนูไปทำไมฉันจะโชว์คุณผู้ชม เอามากินซิว่า แผนอีไข่มุกเนี่ยจะอร่อยกินได้ไหม อือ ต้มยำไม่ได้ใส่ยาพิษให้กูแดกนะกลัวชิบหาย คือบอกตรงๆนะคุณผู้ชมดูเรื่องซีรีส์สืบสันดานเลยฉันน่ะผวาเลยกลัวลูกฉันน่ะใส่ยาพิษให้ฉันกิน หุบสมบัติฉันไง อืม อุ้ยอร่อยแก อร่อยเลยอ่ะแล้วก็นี่คืออะไรอ่ะ
ปีกไก่ทอดสมุนไพรค่ะ
อ๋อนี่เป็นสมุนไพร
ใช่ค่ะ
นี่อ๋อก็มีสมุนไพรใส่มาให้ ไม่มีน้ำจิ้มแจ่วเหรอเธอ
มีเป็นน้ำจิ้มไก่ค่ะ
เออวันหลังทำซะหน่อยนะ
ได้
อืมอุ้ยอร่อยอ่ะเธอ อืมอืมใช้ได้เลยอ่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
เอาเอาจานมาก็ ใช้ได้เลยอ่ะเธอเอาน้ำมาให้ตะกล้องแก้ว
ได้ค่ะ
อุ้ยอร่อยคุณผู้ชม ไม่แพงนะเพราะว่าสถานที่ก็ตั้งสองพันล้านอ่ะ ซีรีส์สืบสันดานไงที่เป็น Netflix ทั่วโลกอ่ะอันดับสองของทั่วโลกอ่ะ เนี่ย เขามาถ่ายทำที่นี่ แล้วก็ห้องพักเขาอะแพงนะคือเลย standard สามพันห้าห้าพันห้าแต่ว่าหรูหราใหญ่โต อืม อร่อยมากใช้ได้เลยอ่ะคุณผู้ชมใช้ได้เลย ใช้ได้เลยค่ะกุ้งตัวโตๆแล้วก็ต้มยำเขาน้ำมันเข้มข้นดี เสียดายไม่ได้เป็นหม้อไฟเท่านั้นเองถ้าเป็นหม้อไฟมันก็จะได้เดือดฝุดๆนะ บรรยากาศดีมากค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาอยู่ที่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะคะ อืม อืมอร่อยมากใช้ได้
เดี๋ยวเซตต่อไปนะคะ
อาทิตย์ยุ่มาให้แม่เช็ดมือหน่อย อืม ใช้ได้คุณผู้ชมใช้ได้อร่อย โรงแรมให้ใหญ่โตมากบรรยากาศดีคุณผู้ชมดูน่ะข้างหลังนั้นเป็นคอนโดนะ คอนโดเขาขาย เขาขายด้วยนะ แล้วด้านหลังนั้นเป็นผีเสื้อนะเขียวๆเดี๋ยวจะพาไปรีบกินนะมาเร็วๆหลอน ชุดนี้อะไรจ๊ะ
พินัยกรรมค่ะ กะหล่ำปีผัดน้ำปลาแกงส้มชะอมกุ้งค่ะ
<laughs> พี่ในกรรมของเจ้าสัวล้านเพชร ผู้ชายอะไรแม่งลูกเต้าไม่ให้เลย ไปให้คนใช้หมดโง่ชิบหายเจ้าสัวเนี่ย แล้วลูกมึงหลานมึงมึงไม่ให้เลยเหรอมึงไปให้คนใช้ที่เพิ่งมาอยู่กับมึงอ่ะ ฮะ แกแล้วยังโง่อีก ก็สมควรไหมอ่ะก็ถูกลูกก็ทำแบบต้นเหตุทั้งหมดก็แกคนเดียวเนี่ยพี่นายกรรมเนี่ยเจ้าสัวนี่แหละ เนี่ย ชุดนี้ห้าร้อยห้าสิบใช่ไหมเธอ นี่นี่นี่คุณผู้ชมโอ้โหข้นๆเลยอ่ะ ไม่มีผักอะไรใส่เลยเหรอเธอ อืม อร่อยอ่ะสุดยอดเลย คือแบบ น้ำแกงส้มแบบใส่ปลาจริงๆไม่ใช่ว่าใส่แต่ว่าพริกแกงอันนี้ใส่เนื้อปลาข้นๆเลย อืม เป็นแบบเออไม่ มันไม่ร้อน ควรจะมีหม้อไฟ คือหลังปรับปรุงหน่อย คุณผู้ชมอร่อยมาก แต่ถ้ามันเป็นหม้อไฟร้อนๆนะมันจะสุดยอดเลยอ่ะ มาเลย ชาโตเดอเขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมามาเลยคุณผู้ชมแล้วห้องอาหารนี่ดุมโบเลียส <laughs> เป็นห้องอาหารฝรั่งเศสดุมโบเลียสแปลว่าอะไร อ๋อเดอมาเซล ผู้หญิงที่สวย ตอแหล โอเค <laughs> อาหารที่นี่อร่อยนะคุณผู้ชม อร่อยเลย บรรยากาศดีมานอนได้เลยคืนละสามพันห้า มีสระน้ำแล้วเนี่ยเป็นสวนแบบของสไตล์ฝรั่งเศส ถ้าจะซื้อคอนโดโน่นมี เขาขายคอนโดด้วย แล้วก็ตรงนู้นมีอีกเดี๋ยวพาไปเที่ยวรีบกินเพราะว่า เดี๋ยวฟ้ามืดแต่ถ่ายไม่ทันไงคุณผู้ชม อืมนี่ไง มาเสิร์ฟสันดานกันที่นี่เลย เขาบอกสถานที่นี้ช่องสามมาถ่ายห้องเจ็ดก็มาถ่าย อันนี้เปิดมาสามสิบปี ถึงยัง ยี่สิบปี เขาบอกสมัยก่อนเนี่ยเจ้าของเขาอะ ซื้อมาถูกที่ดินตรงเนี้ย ไร่ละหมื่น พอสามปีสิบปีให้หลังไร่ละสิบล้านตอนนี้สองพันล้านเพราะในนี้สองสองร้อยไร่อ่ะ เจ้าของเขารวยมาก บอกก่อนนะร้านอาหารจะเปิดหกโมงเย็นถึงสี่ทุ่มนะ เพราะเขาหญิงเขารวยไง เขาขายแบบ เขาแบบสนุกสนุกอ่ะ อืม เดี๋ยวตรงนู้นจะเป็นปลูกมะม่วงมหาชนกนะมันแบบหมดฤดูกาล แล้วเจ้าของเขาปลูกต้นมะม่วงมหาชนก เดี๋ยวจะให้ตากล้องแพนบรรยากาศหน่อยเนาะให้คุณผู้ชมเห็นบรรยากาศตรงเนี้ย ว่าโรงแรมเขาสวยขนาดไหนเดอชาโตเขาใหญ่ อืม เขาเปิดตั้งแต่หนึ่งเก้าเก้าห้านะเนี่ย สุดยอด อร่อยมากคุณผู้ชมใช้ได้เลย คือฝีมือ ฝีมือพ่อครัวที่เนี่ยสุดยอดเลย อืม อร่อยทุกอย่าง อืม จะบอกคุณผู้ชมว่าเรื่องสืบสันดานเนี่ยเขามาถ่ายทำที่นี่นะ ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมาจากอะไรอะพินัยกรรม แล้วก็ตัวเจ้าสัวนั่นแหละที่ทำให้เกิดครอบครัวเนี่ย ตัวเจ้าสัวก็ต้องตายตัวลูกชายก็ต้องตายตัวลูกชายสองคนตายใช่ไหมแล้วก็เรื่องในนั้นน่ะมันก็เป็นเรื่องที่มันไม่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 ใช่จะเกิดในสังคมไทยอ่ะ แต่สถานที่เนี่ย เอากล่องให้แม่หน่อยสถานที่เนี่ยมันหรูหราอลังการ พอลงไปพอพอถ่ายเป็น ซีรีส์ลงไปมันเหมือนปราสาทอ่ะ ของชนชั้นสูงอ่ะวันนี้หม่อมเปิ้ม หม่อมเปิ้มเทวกุลเขาเป็นเชื้อเจ้าใช่ไหมเขาบอก ตอแหล ซีรีส์เรื่องนี้ตอแหล ไม่ว่าจะเป็นสีไหนเพราะว่า หม่อมเปิ้มเขาเป็นเชื้อเจ้าไง ไม่ว่าจะเป็นสีไหนก็ไม่มีใครอ่ะเขาแบบว่าเอ่อแดกซุปตอนเช้า <laughs> จับโป๊ะเลยค่ะคุณผู้ชมนี่เธอได้ยังอ่ะชุดพินัยกรรมอ่ะไม่ใช่ชุดอะไรอ่ะมรดกอ่ะ เออชักช้า เนี่ย กุ้งตัวโตๆอร่อยมากคุณผู้ชมนี่เขามีผักอะไรอย่างนี้มาด้วยนะ แต่ที่นี่เขาจะไม่มีแบบน้ำจิ้มแจ่วนะ อืม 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 เขามีสมุนไพรทอดกรอบมาไงชุบแป้งทอด อืม สุดยอดโอ้ยปิวปิวปิวลมแรงดีมากเลยบรรยากาศ ก็เหมือนอยู่ในสวรรค์นะคุณผู้ชมเพราะเขาลงทุนตั้งสองพันล้านน่ะ มากินเลยหกโมงเย็นถึงสี่ทุ่มคุณผู้ชม หรือจะมาพักที่นี่ก็ได้นะคุณผู้ชมเนี่ย คืนละสามพันห้า standard สามพันห้ามาเลยเธอ อืม อ่ามาเลย
แล้วก็ผลไม้รวมค่ะ
อันนี้ก็ชุดมรดก
ใช่ค่ะ
มีแค่นี้เหรอมีผัดไทย
แล้วก็มีผัดไทยด้วยค่ะ
อืมอันนี้ตั้งดีๆตั้งดี จัดตั้งให้มันดีๆ
ได้
คุณผู้ชมเจ้าขาอันนี้เป็นชุด
มรดก
มีผัดไทยกุ้งมีข้าวผัดเนื้อแล้วผลไม้รวมนี่ข้าวผัดเนื้อตะก้องกินได้เลยเพราะตะก้องเป็นอิสลาม นะคะคุณผู้ชมแต่เดี๋ยวแม่จะชิมสักหน่อยหนึ่ง ข้าวผัดเนื้อเป็นยังไงไม่มีพริกน้ำปลาเหรอเธอ ข้าวผัดเนื้อต้องมีพริกน้ำปลาพริกขี้หนูเยอะๆอืมอร่อย อร่อยอ่ะ ตะก้องอร่อยมากเนี่ยแม่ตักให้ไหม เรากินจากจานเนี่ยเนื้อ อืม คือจะบอกว่าข้าวผัดที่นี่อร่อยมากเลยอ่ะ ไม่กินนะฮะ อืม ชุดมรดก เดี๋ยวคุณผู้ชมเพิ่งมาดูจะงงว่า มรดกเนี่ยก็คือว่าเจ้าสัวเนี่ย เป็นเป็นคนเจ้าสัวขายเพชร แล้วมีบ้านใหญ่โตเป็นปราสาทอย่างนี้เขามาขายที่นี่ เสร็จแล้วเนี่ย ก็ไปหลงคนใช้คนใช้เพิ่งมาทำงานยังไม่ถึงเดือนเลย ก็ไปมีเพศสัมพันธ์กับคนใช้ไง แล้วก็เออเสร็จแล้วเนี่ยก็แบบยกสมบัติอ่ะมรดกอ่ะทั้งหมดอ่ะไม่ให้ลูกสักคนเลยหลานก็ไม่ให้ให้คนใช้คนเดียวทั้งหมดทรัพย์สมบัติทั้งหมด แล้วก็เลยทำให้ลูกๆอ่ะพอทราบข่าวอ่ะก็โกรธมาก ก็เลยใส่ไซยาไนด์ในในเครื่องดื่มอ่ะให้พ่อกิน ตัวคนที่เป็นพี่ชายอ่ะแล้วก็ใส่ไซยาไนด์อ่ะ ใน ไวน์อ่ะให้น้องชายกินเพื่อแย่งมรดกนี่แหละ คือเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องของเรื่องมรดกคุณผู้ชม นี่มีผลไม้ด้วยนะยังเหลือผัดไทย แต่ว่าอร่อยมากข้าวผัดก็อร่อยมากคุณผู้ชม ข้าวผัดอร่อยมากเนี่ย ผัดข้าวผัดได้ดีมากเลยอันนี้เป็นไข่ ไข่ดาว มาได้เลยเนี่ยมามามาที่นี่เลยมาที่นี่มากินที่นี่เลย อืม อืม มามาแล้วผัดไทย วันนี้เลยจ้ะเธออันนี้ก็ชุดมรดกนะครับคุณผู้ชมเจ้าขานี่ค่ะ โอ้ผัดไทยที่นี่ น่ากินเส้นใหญ่ อืม อืมใช้ได้เลย คือแบบว่ามีเต้าหู้ลูกชิ้นใหญ่ๆนะแม่ชอบ แล้วเส้นมันหนึบ แล้วกุ้งเขาสดตัวใหญ่ๆเลยคุณผู้ชมอืมสุดยอด อืม ผัดไทยจะต้องมีมะนาวหน่อยสิเตอ ไม่มีมะนาวให้มาบีบเหรอ อืมอร่อยมากอุ้ย จะบอกคุณผู้ชมเลยที่นี่เขาให้ ให้จานใหญ่นะแล้วก็แบบว่าไม่ใช่แบบว่า ทำแบบเล็กๆแบบผู้ดีกินกันนะไม่เลย เนี่ย แล้วแม่ครัวที่นี่ทำอร่อยมาก อืม อร่อยมาก อร่อยมากค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา มาเลย ชุดหนึ่งห้าร้อยห้าสิบ แต่มันมีข้อแม้ว่าเขาเปิดหกโมงถึงสี่ทุ่มเท่านั้นเอง ถ้ามากินร้านอาหารเนี่ยจะพักโรงแรมแบบคืนละสามพันห้า standard เนี่ยห้องใหญ่มากห้องใหญ่มากเลยแล้วคอนโดเขาขายเขาลงทุนในนี้สองพันล้านนะคุณผู้ชม อืม อืม แม่ชอบกินพริกชอบกินพริกคุณผู้ชมชอบกินพริก มาเคี้ยวพริกให้คุณผู้ชมดู นี่นี่นี่ แล้วก็ นี่ไข่ดาวไข่ดาวคุณผู้ชมไข่ดาว อือสุดยอด นี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา อร่อยมาก คุณ <coughs> ผู้ชมมาได้จะเลือก ไม่เป็นเซตก็ได้สั่งเขาก็ได้ก็หลักร้อยแหละ เมนูเขามีเยอะอยู่มีเป็นร้อยเมนูเลย หรือจะมาพักที่นี่ก็ได้ อืม
มีเยอะเปิดดูได้นะ
หลักร้อยเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา แต่ยอมรับว่า อร่อยมาก อืม จานนั้นยังกินไม่หมดละเก็บไปทำไมอ่ะ เออเธอจะเธอเธอเธอฉันกินไม่หมดฉันจะกลับบ้านเออกลับไปทำไม <laughs> อืม อร่อยมากคุณผู้ชม โรงแรม ชาโตเดอะเขาใหญ่ห้องอาหาร เดอะมอสซอส เป็นห้องอาหารฝรั่งเศส อ่า แล้วก็ฝั่งนู้นจะเป็นคอนโดนะเขาขายด้วยนะคุณผู้ชม พักที่นี่คือละสามพันห้า standard มันมีราคามากกว่านั้นแล้วร้านอาหารจะเปิดหกโมงเย็นถึงสี่ทุ่ม อืมสุดยอด เนี่ยมีผลไม้ด้วย มีผลไม้ค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ
คุณแม่คะขออนุญาตค่ะ
อะไรอะลูก
ในเซตที่คุณแม่สั่งไปนะคะ จะมีน้ำเก๊กฮวยแถมให้ในเซต
ขอน้ำแข็งสองแก้วจะได้ไม่ไผ่กี่ขวดกิน
ได้ค่ะ
อืมเนี่ยคุณผู้ชมมาเลยจะมีชุดพินัยกรรมชุดมรดกแล้วก็แผนอีไข่มุก วิอร่อยมากแกสับปะรดเนี่ย หยิบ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  อร่อยมาก จะบอกเลยนะคะ ชุดแผนไข่มุกเนี่ย นางไข่มุกเนี่ย ในที่สุดตอนละครจบมันครอบครองสมบัติปราสาทนี้แต่เพียงคนเดียวนะคะอยากจะรู้ว่าปราสาทนี้เป็นยังไงก็มากินเลยมานอนเลย ไม่มานอนก็กินได้เหมือนแม่เนี่ยมากินอย่างเดียว อืม
รับเลยนะคะ
จ้ะแล้วคุณผู้ชมก็มาถ่ายรูปเนี่ยวิวสวยๆเนี่ยเดี๋ยวคุณแม่เสร็จจากนี้นะจะรีบขับรถไปนั้นเลยไปเรือนที่มันมีผีเสื้อ จะไปถ่ายตอนนี้เป็นคาเฟ่นะคะ เป็นคาเฟ่เทเลยค่ะ โอ้ยเก๊กฮวยก็อร่อยมาก
ทำเองค่ะ
เออหวานหอมอร่อยมาก เอาน้ำแข็งมาเติมหน่อยแม่ชอบกินเย็นๆมาเติมอีกลูกรัก เนี่ยคุณผู้ชมแล้วก็ มาพักเป็นครอบครัวมีสระน้ำให้เล่นแล้วตรงนั้นเห็นไหมเป็นสนามหญ้าเนาะ เหมือนอยู่ในสวรรค์เลยอ่ะคุณผู้ชมสวยที่สุดอันนี้สองพันล้านนะ ถ้าไม่มาพักก็มากินแบบแม่เนี่ยชุดละห้าร้อยห้าสิบ ไม่ต้องสั่งอย่างแม่ก็ได้แม่สั่งสามชุดเพื่ออยากชิมใช่ไหมแต่จริงๆก็มีหลายชุดนะหกชุด มีชุดมาวินมีชุดเจ้าสัวนะมีชุดพัชชา เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ย ชุดหนึ่งห้าร้อยห้าสิบหมดเลย แต่ว่าแม่ชอบกินเป็นแนวอาหารไทยพวกนี้ไงก็เลยสั่งพวกนี้มาว่านี่คือของที่แม่ชอบแล้วก็กินแล้วอร่อยทุกอย่างแล้วก็ ราคาไม่แพงเพราะว่าให้เยอะ ไม่ได้แบบว่าให้แบบแบบ หลอกลวงประชาชนให้มากินแบบคำสองคำไม่ใช่นี่ให้เยอะเลยกินสองคนเนี่ยยังเหลือห่อกลับบ้านเลยมาอะไรเนี่ยคะคุณผู้ชมเข้า Google Search ก็ได้ ชาโตเดอเขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาเป็นโรงแรมแล้วก็มีห้องอาหารห้องเป็นห้องอาหารฝรั่งเศส ชื่อ เดอเบอร์เซลแปลว่ากูสวย ใช่ไหม <laughs> อย่ามาตอแหล เดี๋ยวจะสาดด้วยน้ำเลยเนี่ย <laughs> บังอาจ นี่ค่ะ สลิมดิ้งไทยทีชาไทยไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะห่อหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วค่ะ บำรุงสายตาบำรุงสมองบำรุงหัวใจบำรุงผิวนะคะหกห่อสามพันส่งฟรีนะคะขายแค่พันเดียวส่งฟรีชงได้หกสิบซองหกสิบแก้วสิบห่อนะคะ ห้าพันไม่ขายขายแค่พันห้าส่งฟรีชงได้ร้อยสองร้อยแก้วสิบสี่ห่อเจ็ดพันไม่ขายนะคะขายแค่สองพันส่งฟรีชงได้ร้อยสี่สิบซองร้อยสี่สิบแก้วค่ะสามสิบห่อหมื่นห้าไม่ขายขายเพียงแค่สี่พันส่งฟรีชงได้สามร้อยซองสามร้อยแก้วสนใจโทรมาเลยนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลยค่ะ at leena gang ไลน์มี at l e e n a g a n g ไลน์ชื่อ Khaohod ค่ะ อันนี้นะคะสลิมลิงเดมอนเบอร์รี่ค่ะสกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ อ่าเป็นชามะนาวค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาห่อหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะ เอ่ออันนี้นะคะ รับประทานแล้วจะช่วยทำให้ฟันขาวปากหายเหม็นเหงือกไม่อักเสบล้างกระพุ้งแก้มช่วยในการขับถ่ายปัสสาวะและอุจจาระช่วยในการย่อยอาหารและลดกรดในกระเพาะอาหารช่วยละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงหัวใจทำให้ไม่ตีบไม่ตันไม่เป็นโรคหัวใจช่วยละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงสมองทำให้ไม่ตีบไม่ตันไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะหกห่อสามพันไม่ขายขายแค่พันเดียวส่งฟรีชงได้หกสิบซองหกสิบแก้วสิบห่อห้าพันไม่ขายขายแค่พันห้าส่งฟรีชงได้ร้อยสองร้อยแก้วสิบสี่ห่อเจ็ดพันไม่ขายขายแค่สองพันส่งฟรีชงได้ร้อยสี่สิบซองร้อยสี่สิบแก้วสามสิบห่อนะคะหมื่นห้าไม่ขายขายแค่สี่พันส่งฟรีชงได้สามร้อยซองสามร้อยแก้วสนใจโทรมาเลยนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองไลน์มาเลยนะคะ at leena gang ไลน์มี at l e e n a g a n g ไลน์ชื่อ Khaohod ค่ะเรามีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหนึ่งแสนคนส่งออกไปทั่วโลกเราขายส่งนะคะสนใจซื้อของเราไปขายได้เลยค่ะ ขายแล้วกำไรดีค่ะ ลงทุน สี่พัน ขายหมดได้ หมื่นห้าพัน กำไร หมื่นหนึ่งพัน นะคะ เราขายส่งค่ะ คุณผู้ชมเจ้าขา ส่วนอันนี้นะคะ Slim Drink ช็อกโกแลตมอคค่า สิบสอง กล่องนะคะ ชงได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบแก้วคุมหิวอิ่มนาน แปด ชั่วโมง ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอล เราจัดโปรวันแม่นะคะ โปรวันแม่ สิบสอง กล่อง หกพัน ไม่ขาย ขายแค่ หนึ่งพันห้าร้อย ส่งฟรีค่ะ คุณผู้ชมเจ้าขา ชงได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบ แก้วนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ Slim Drink เดมอนเบอร์รี่ชามะนาวนะคะ ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้ค่ะ สิบสอง กล่อง หกพัน ไม่ขายขายแค่ หนึ่งพันสองร้อย ส่งฟรีชงได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบ แก้วเป็นโปรวันแม่นะคะ สนใจโทรมาเลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สอง หรือไลน์มาเลยค่ะ at leena gang ไลน์มี at l e e n a g a n g ไลน์ชื่อ Khaohod ค่ะ อันนี้ Slim Drink ไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่ค่ะ กล่องหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วนะคะรับประทานก่อนนอน แปด ชั่วโมงพุงยุบค่ะคุณผู้ชม อันนี้นะคะ สิบสอง กล่อง หกพัน ไม่ขายขายแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาท หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบ แก้วนะคะ แล้วก็ส่งฟรีด้วยค่ะ โปรวันแม่สนใจโทรมาเลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สอง หรือไลน์มาเลยนะคะ at leena gang ไลน์มี at l e e n a g a n g ไลน์ชื่อ Khaohod ค่ะ อันนี้ Slim Drink เฟปปูชิโน่เป็นกาแฟผสมส้มยูสุกนะคะ กล่องหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อค่ะคุมหิวอิ่มนาน แปด ชั่วโมงค่ะ สิบสอง กล่อง หกพัน ไม่ขายขายแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาท ชงได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบ แก้วส่งฟรีนะคะ โปรวันแม่ค่ะ สนใจโทรมาเลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สอง หรือไลน์มาเลยค่ะ at leena gang ไลน์